ซื้อกระสุน50 นัดมาได้อย่างไรมันต้องเช็คย้อนไปแล้วต้องปิดสนามยิงปืนนี้ มันจะ
ต้องเอาอย่างนั้นเลย
ต้องปิดครับต้องปิดสนามยิงปืนนี้แล้วก็ดำเนินคดีไอ้พนักงานขายว่า จำหน่ายกระสุนโดยไม่รับอนุญาต
เพราะจริงๆเขา
เขาไม่ได้สนามยิงปืนเนี่ยคุณเข้าคุณหนุ่มเข้ามายิงเนี่ยคุณต้องยิงในสนามคุณเอาออกไม่ได้แม้แต่นัดพอออกไปแม้แต่นัดเดียวเนี่ยถือว่าคุณจำหน่ายกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ห้ามเลย ห้ามเลย ครับ
นะคุณมีโทษจำคุกแล้ว
ครับผมขออนุญาตได้ไหมฮะ เราขออนุญาตขึ้นภาพ ตอนที่เขายิงปืนทีต่อของขอเบลอนะฮะ ขอเบลอนะครับขอเบลอทั้งหมดนะฮะเอาจะ แต่จริงๆอ่ะอยากให้เห็นแบบ การยิงของเขาไหลเลยท่านเห็นแล้วท่านเห็นภาพจริงๆแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วมันก็เห็นออก
ท่านเห็นแล้วงั้นผมขออนุญาตเบลอเฉยๆนะ
มันออกโลกออนไลน์มาเต็มหมดแล้ว
เบลอทั้งหมดแล้วกันถ้ามี ฮะแต่ทีเนี้ยท่านเห็นแล้วเด็กคนนี้คือ ฝึกมาคิดว่าช่ำชองไหม
เด็กเนี่ยฝึกมาช่ำชองแล้วยิงได้ต่อเนื่องขนาดนี้ตึ้งตึ้ง